สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องกันนะครับ จากที่เรานะครับได้ทำการเปลี่ยนวัสดุปลูกของเจ้าพาริโซไปแล้วนะครับ หลังจากที่มันรากเน่ามาเนี่ยก็คือ ต้องบอกว่า 3 รอบกว่าจะแก้ปัญหาจบนะเอาแล้วว่าเหงื่อตกเลยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็คือจะเป็นฟิโลใบเงินนะครับ ก็คือผมได้มาแล้วก็ คือมันมีข้อเยอะแล้วล่ะ แล้วก็เห็นรากมันเป็นแบบตอเล็กๆ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูตรงนี้ เห็นรากเขาแบบรอบๆข้อครับเนี่ย รากเขาเป็นแบบ รอบๆข้อตอเล็กๆอยู่เงี้ยก็คือ เยอะ นะฮะเยอะเลยก็เลยแบบไหนๆมันจะยืดและช่วงนี้ก็ ช่วงจังหวะต้องรีบทำจำนวนหน่อยนะ เพราะว่า นะฮะต้นไม้ราคาตลาดต้นไม้เนี่ยก็ราคาดาวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ หลายคนก็เริ่มกลับเข้าไปทำงานได้นะแล้วผมก็คิดว่า น่าจะเป็นการดีนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆหลายท่านนะครับ กลับไปทำงานปกติได้มีรายได้เพิ่มนะฮะขึ้นมานะฮะก็อาจจะอยากซื้อต้นไม้ที่ราคาไม่แพงมากไปปลูกไว้ประดับบ้านเนาะอันนี้เป็นฟิโลใบเงินนะครับ เป็นตระกูลฟิโล ไม้เลื้อยนะครับ ชอบอากาศ ชอบอยู่ปลูกได้ในที่ร่มนะครับ ก็คือที่ร่มลำไรนะครับ แล้วก็มาเลื้อยขึ้นหลักได้นะแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาแปลงร่างหรือเปล่า ลืมไม่แน่ใจมันจะแปลงร่างเหมือนพวกอีพีได้หรือเปล่านะก็อย่าไปกันอย่างนี้อย่างนั้นเลยนะก็มันเรามาทำการตัดกันก่อนแล้วก็ เหมือนวัสดุเขาจะขึ้นราด้วยครับเนี่ยมันจะเป็นราขาว น่าจะเป็นมะพร้าวสับเยอะครับแต่ราขาวจะบอกว่าราขาวเนี่ยเป็นราดีนะครับต้องบอกว่าราดีมันจะมีราขาวกับราขาวกับราเขียวใช่ไหมฮะถ้าราดำเนี่ยมันจะเป็นราไม่ดีแต่ราขาวเนี่ยมีน้อยอ่ะโอเคแต่ถ้ามีเยอะไปมันก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจวัสดุเขาปลูกนานหรือยังแต่ว่าเหมือนมะพร้าวมันจะยุ่ยๆแล้วครับเดี๋ยว ต้องมาลื้อดูอีกทีนึง นะเดี๋ยวตัดก่อนไม่พูดพร่ำทำเพลงครับก็มีมีดหนึ่งเล่มนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับแล้วก็ เราก็จะตัด ผมก็จะตัดอย่างนี้เลยเอากึ่งกลางท่อนนะครับ กึ่งกลางท่อนยอดนี้จะเอา2ใบ เอาไว้2ใบนะครับ ที่ผมตัดเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะใบใหม่มันเปิดมารู้สึกว่ามันจะเล็ก ผมว่ามันต้องมีปัญหาแน่นะครับ ตัดง่ายมีแกน นะครับมีแกน นะครับอ๋อตัดก็ลืม เดี๋ยวคว่ำหน้าไว้ก่อน ลืมน้ำ นี่มีน้ำเราก็เหมือนเดิมนะครับก็ใส่น้ำยา เร่งรากเข้าไป นะครับสักหน่อยนึง ก็แล้วแต่มือนะก็กะปริมาณเอานะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องเป็นแบบ มิลลิลิตรอะไรกันขนาดนั้นนะแล้วก็น้ำยาเร่งรากครับ
ยากันลา
4-5 หยด 4-5 หยดน้ำยากันลาโทษที น้ำยากันลา นะครับก็ แช่ไปก่อนครับเพื่อนๆ อ่ะ มี2ข้อแล้วจะซอยดีไหม อ่ะแล้วก็ ตรงนี้ละกัน นี่ครึ่งหนึ่ง ผมว่าเขาเป็นแบบลักษณะเหมือนแบบ นะเป็นเส้นเป็นเส้นใหญ่อันนี้นี่ ถ้ามีเวลาก็ล่อรากมันก็น่าดูแล้วน่าจะโอเคนะครับ แต่ผมมองว่า ไม่ล่อก็ ไม่น่ามีปัญหานะเดี๋ยวต้องมาลุ้นกัน นะครับแล้วก็เอาอีกข้อหนึ่ง ไหนๆก็ได้ไหนลืมไปว่ามันตัดเฉียงมันจะดีกว่าฟิโลเขาให้ตัดเฉียง อุ้ย อีกแล้วสายโบบะ แช่น้ำยาเร่งรากทิ้งไว้ เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เอาอีกเลยอีกอันหนึ่ง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะ มาขนาดนี้แล้ว มาขนาดนี้แล้วฟิโลใบเงิน โหถ้ารากมันแบบแห้งๆรากอากาศมันแห้งๆก็ ตัดออกไปเลยเพื่อน อย่าไปซีเรียส ผมดูแล้วตระกูลฟิโลไม่ต้องไป ประนีประนอมอะไรกับเขาเยอะเท่าไหร่ <laughs> พูดไปนั่นเดี๋ยว เขาน้อยใจเขาไม่เกิดหน่อไม้ผมซวยเลย นะแล้วก็ ทาปูนแดงไว้ ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนวัสดุปลูกเขาดีกว่าผมดูแนวแล้วนี่คือแบบ รามันขึ้นแล้วก็ มันค่อนข้าง แย่ๆยังไงก็ไม่รู้ เพื่อความโปร่งและโล่งสบายของเขา อ่ะหลบก่อนนะน้องชุดนี้ สี่ก้าน รอเปลี่ยน วัสดุให้พ่อเขาก่อนนะลูกเอ้ย ลูกดินลูกดินลูกดิน ใส่อะไรดีอะลูกดินเนี่ย ใส่อะไรดีเนาะ
นี่แหละ
ถ้ามีคนถามว่า อะไรนะลัคกี้บอมเหรอเขาเรียกอะไรนะดินเผามันเป็นก้อนดินเผาอะ บอลลัคกี้บอลเหรอ อะไรสักอย่างนึงแหละก็ เขาใส่เพื่อความสวยงามก็ได้แล้วก็ อย่างกลมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถดูดซับอาหารได้หรือเปล่านะแต่เท่าที่ผมดูคือมันจะมีแบบผิวคู่ขะผิวคู่ขะเนี่ยเขาจะดูดซับ ธาตุอาหารได้ นะครับเราก็ค่อยๆปลดปล่อย แต่กลมๆนี่เหมือนมันจะไม่มีผลอะไรเหมือนจะแบบ อาศัยสวยอะ โอ้ยเละเลยอะ คิดถูกมากเลยที่ ตัดสินใจเปลี่ยนเนี่ย คือถ้าเป็นมะพร้าวสับเยอะเกินไปอะเพื่อนๆเนี่ย มันก็จะแย่ๆอย่างเงี้ยแต่ว่าดูแล้วว่านี่มันเริ่มมีเน่าแล้วผมว่าแล้วทำไมใบสุดท้ายผมใบเล็ก ผมตังหงิดตังหงิดไงผมก็ตังหงิดตังหงิดผมก็เลย รื้อดีกว่าประมาณนั้นอ่ะ เอ้รากก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ซื้อเข้ามาอีกทีนึง ซื้อที่งานต้นไม้มา ราคาเท่าไหร่จำไม่ได้เลย400-500หรือเปล่า ต้นนี้600 600 700เลยประมาณนี้แหละ ไม่ค่อยมีรากเลยอะ
ตัวบาน
แล้วสายโบบาอย่างผมด้วยมันจะขาดหมดไหมเนี่ย นี่รากมันเน่าแล้ว ทิ้งไปแล้วเนี่ย รากมันเน่าแล้ว เขาปลูกขายพวกร้านต้นไม้ปลูกขายอย่างว่าอะไรอันนี้คือจะเป็นในลักษณะของ เรียกว่าการลดต้นทุนนะเพื่อนๆ เวลาบางคนเขาก็จะบอกว่า มะพร้าวสับอย่างเดียวใส่ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยเม็ดออสโมโคสเนี่ยติดไปก็ได้แล้วมันจะมีอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็จริงอยู่แหละผมว่า แต่ว่าถ้าเรามี ของมีคุณภาพนิดนึงต้นมันก็จะสวยใบก็จะสวยปัญหาเรื่องโรคราอะไรมันก็จะไม่ค่อยมีครับ แล้วราขาวนี่ก็จะบอกว่า อีพิดังเทพผมก็ มันถามหาแล้วนะ มีราขาวขึ้นแล้ว ตรงนั้นที่มันอับด้วย โอเคเดี๋ยวผมจะขอรื้อก่อนเพราะว่ามันมีปลายแบบมันมีปลายรากเน่าอ่ะเพื่อนๆรากเขาเน่า คงต้องตัดทิ้งแหละ เด็ดเลยครับ
อย่าดึงอย่าดึงเดี๋ยวรากช็อก มันยิ่งมีน้อยๆอยู่
<laughs> ไม่ได้ดึงเอาเล็บจิกเอา ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้มะพร้าวสับผสมขุยมะพร้าว นะ แต่อย่างขุยมะพร้าวผมไม่ค่อยชอบใช้ ผมชอบใช้มะพร้าวสับเล็กมากกว่า ถ้ามี หาไม่ได้ก็กลางแล้วอยู่ประมาณนี้ครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวขอหยุดคลิปไว้ก่อนครับก็เอาให้เพื่อนๆดูการเร่งรากกับน้ำยากันรา เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ เราจะมาทาปูนแดงกันเลยใน4ข้อ เป็นไม้วางข้อทาปูนแดงนะครับทาปูนแดงปกติเลยครับทาปูนแดงปกติเลยครับเหมือนมันมียางๆด้วยนะรอบแรกตัดพลาดลืมไปว่า เขาจะต้องแบบตัดเฉียงๆตระกูลฟิโลเดนดรอนนะให้ตัดเฉียงๆนะเพื่อน จะมีอีกอันนึง เพื่อความชัวร์นะครับผมจะ ทาน้ำยาเร่งรากตรงข้ออีกทีหนึ่งแต่เอาจริงๆว่าเรื่อง เยอะก็ รอดตลอดนะครับรอดมาเยอะแล้วไม่รอดก็เยอะแล้ว <laughs> ไม่รอดก็เยอะแล้วทาสดๆไปเลย ผมว่าใบเขาน่าจะออกจากตรงนี้ใช่ไหม ข้อมูลตัวนี้น้อยมาก นะ บางคนเขาก็ไม่ค่อยโพสเท่าไหร่ เห็นบางคนโพสเขาก็แบบเหมือนไม่ค่อยมีคนสนใจอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่า ยังไม่มีดารามาถือครับ คือความมีเอกลักษณ์ความโดดเด่นของเขาก็อย่างที่บอกครับก็คือตัวสีใบเขานี่แหละครับเพื่อนๆ ผมก็เอะใจแล้วล่ะว่า ทำไมใบเขาเล็ก โรคจิตด้วยผมอะ คือ ชอบรื้อ อะไรผิดปกตินิดนึงอะคือเราไม่มีข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์เยอะไงครับหรือว่าเราไม่ได้เก่งว่าดูอันนู้นอันนี้ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ต้องใช้วิธีการรื้อ เพื่อตัดช้อยไปว่าสมมติอาการอย่างนี้นะถ้ารื้อดูปุ๊บเราคิดว่ารากเน่าแต่ถ้าเรารื้อแล้วรากไม่เน่านะครับก็แสดงว่าเราก็ตัดช้อยนั้นไปรากไม่เน่าปุ๊บเราก็ดูเอ้ยมันมีอะไรไหมในวัสดุมีแมลงไหมอะไรประมาณนี้ครับหรือใส่ปุ๋ยใบไม้เยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรื้อดูอาการผมก็จะเป็นสไตล์นั้นแหละเพื่อนๆมา ทีนี้ ก็เดี๋ยว ผมจะมี กระถางนะครับที่ ใส่อันนี้ไว้แล้ว สวัสดีวันตรุษจีนด้วยนะครับซินเจียยุอีซินนี่หัวใช้ด้วยนะครับลืมนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆนะครับใครเทรดหุ้นก็ได้เยอะๆใครขายต้นไม้ก็ขอให้ได้เยอะๆนะครับใคร แทงหวยรวยเบอร์อะไรก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ เฮงๆต่อ มืดแล้ว เดี๋ยวแสงไม่มีวัสดุปลูก แล้วผมขึ้นภาพให้ดูด้วยก็คือเป็นวัสดุปลูกที่ผมใช้ปลูก ผสมปลูกเจ้า ฟิโลพาริโซนะครับหรือว่าพาริโซนะก็ใช้มะพร้าวสับ2ส่วน พริกมอส1ส่วนนะครับแล้วก็ อะไรอะ เพอร์ไลท์1ส่วนนะครับ แล้วก็เวอร์มิคูไลท์กับมือหนึ่งแล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสแต่อันนี้ปุ๋ยออสโมโคสไม่มีแล้วเพราะว่าพอเติมไปไม่ได้ใส่แล้วล่ะ ชำเราก็ไม่ต้องใช้ด้วยนะครับเราก็ จะใส่เข้าไปเลย นะครับ ถามว่าในกรณีชำแบบนี้นะครับจะบอกว่าจำเป็นต้องใช้พีทมอสไหมนะครับเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงเนาะ ก็ไม่จำเป็นครับเพื่อนๆเพราะว่าผมเคยทำคลิป การชำ ข้อไหลของ เงินไหลมาแล้ว นะครับ ก็ งอกตรึมงอกตรึมติดทุกข้อนะครับติดทุกข้อ ต้องบอกว่าติดทุกข้อ เต็มๆเลยไม่มีข้อตายเลย นะครับ อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวมากล้องมองหน้ามองหน้าผมกล้องมองหน้าผมเดี๋ยวโธ่ นี่ ติดทุกข้อ อ่ะติดทุกข้อไม่มีตาย นี่ ทุกกระถางทุกกระถางเห็นไหม แล้วก็ให้แม่ไปอีกประมาณ10กว่ากระถางครับติดหมดครับ เราก็ได้เวลาแล้วนะครับ ก็เหมือนจะแห้งนิดนึงละ แล้วผสมดินก็หมดไปพอดีนะครับก็ ใส่ไป เตรียมดินแล้วไม่ต้องอะไรเยอะครับ นี่นะครับเพื่อนๆฝังไปให้สุดข้อนั่นแหละ นะครับให้สุดข้อ ประมาณนี้ นี่ มาเอาใหม่ ก็ นะครับเอาหลอดมาแล้วก็วาง45องศา แล้วก็กบนิดนึง แล้วก็เอาเชือก มามัด ใครไม่ใช้เชือกก็ cable tie รัดตุ๊บเลยหรือว่ามีอะไรหนีบๆมาหนีบๆก็ได้เดี๋ยวนี้มันจะมีตัวหนีบด้วยนะพวกเนี้ย เอาแบบง่ายสะดวก แต่ก็ ใช้ทุนหน่อยแต่มันก็ง่ายกับสะดวกประหยัดเวลาไปเยอะ ตรงนี้ เดี๋ยวรดน้ำมันก็จะแห้ง เนี่ยแต่ผมจะมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ เนาะมันก็จะได้ลักษณะนี้สำหรับการชำฟิโลใบเงินนะครับยังไงก็คลิปนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ จะพูดอะไรอีกนะ ตรงนี้มันจะภาพที่สวยอ่ะ ทำไมนี่ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การชำฟิโลใบเงินนะครับมันก็จะชำคล้ายๆกับ อะไรอะ ตกใจหมดเลยอะไรอะอยู่ <laughs> ก็พี่ก็ตกใจอ้วนไง
อะไรอ่ะ
ก็ปุ๊บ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 ไปอ่ะ โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการชำฟิโลใบเงินนะครับก็คือใบเขาจะมีเอกลักษณ์เนาะค่อนข้างสวยงามก็การชำมันจะเหมือนกับเงินไหลมานะครับก็เป็นตระกูลเลื้อยเหมือนกันไม่ต่างกันมากนะอันไหนที่มีน้ำหนักก็ใช้หลอดมาค้ำวัสดุปลูกก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ peat moss ไม่ต้องใช้ก็ได้ใช้แค่มะพร้าวสับกับเพอร์ไลท์ก็ได้จริงๆแล้วก็อาจจะผสมปุ๋ยออสโมโคสใต้กระถางนิดนึงก็ได้แต่ผมยังไม่ใช้เพราะว่า ง่ายๆก็คือเหมือนทำการล่อรากเขาก่อนแล้วเราก็ค่อยให้ปุ๋ยทีหลังนะครับก็หลังจากที่เราชำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เหมือนอย่างที่เคยแหละผมก็จะเอา น้ำผสมน้ำยาเร่งรากก็น้ำยากันรานะครับ แล้วก็มาลด ให้ชุ่มๆเลยนะครับเพื่อนๆ พอลดเสร็จแล้วเนี่ยก็ เอาไปวางไว้ในที่ร่มนะครับที่ร่มลำไร เพื่อให้เขาพักตัวนะครับ โอเคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเจ้า ฟิโลใบเงินนะครับ ไม้สวยนะไม้สวยมองแล้วสดชื่นที่หลายๆคนมองข้ามนะครับราคาก็ไม่แพงจับต้องได้นะเพื่อนๆฟิโลใบเงินนะครับมันก็จะเป็นตระกูลฟิโลเดนดรอนนะครับ จะคล้ายๆนะครับ อีพีก็คือเวลาเขาโตขึ้นเนี่ยนะครับ ที่ผมดูรูปนะแต่บางคนเขาก็จะเรียกว่า ภูฉลุใบเงินนะครับแล้วก็เขาก็จะค่อยๆฉีกนะใบเขาก็จะค่อยๆฉีกออกมาเหมือนอีพี นะลักษณะจะคล้ายๆกันดูแล้วไม้ตระกูลนี้คือมันจะสามารถแปลงร่างได้นะครับ ถ้าลองนึกภาพดู ขึ้นหลักใหญ่ๆสวยๆแล้วก็ใบเขายาวประมาณสัก1ฟุตฟุตครึ่งอย่างเงี้ยครับเหมือน คล้ายๆอีพีผมอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะถ้าใบเขาเป็นสีเงินแต่ว่าใบใหญ่ก็น่าจะมีความสวยงามไม่แพ้กันแล้วก็ เลี้ยง ค่อนข้างง่ายนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนไปเจอที่ไหนหรือว่าอะไรเงี้ยอยากมีไม้เลื้อยขึ้นเสาหรือว่ามีต้นไม้สูงๆอยู่แล้วซื้อไปปลูกใต้ต้นไม้ให้เกาะขึ้นเสาแล้วก็ ใบเขาฉีกเรื่อยๆแล้วก็แปลงร่างได้อย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ ทำให้เวลาเราดูแล้วมีความสดชื่นขึ้นมานะครับสำหรับเจ้าฟิโลใบเงินแบบนี้นะฮะ ยังไงคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ อ๋อลืมบอกไปว่าอันนี้ด้วย ไอ้เจ้ามันจะมีอยู่อีกอันนึงใช่ไหมที่รากเน่าอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาคุยเรื่อง เราเปลี่ยนด้วยเราก็จะมาคุยเรื่องไอ้วัสดุที่เน้นมะพร้าวสับเยอะๆว่ามันจะมีวิธีการยืดอายุการใช้งานยังไงให้ได้นานขึ้นนะครับเดี๋ยว ค่อยมาติดตามนะกันอีกทีในคลิปหน้าเนาะเพราะว่ามันจะมียอดในส่วนไหนอีก นะก็เปลี่ยนกระถางแล้วก็จะถือเป็นแบบ คลิปที่คุยเรื่องวัสดุที่เป็นมะพร้าวสับล้วนๆนะครับ เพราะว่าจริงๆมันจะมี เพื่อนๆนะถามผมมาเยอะว่าพี่ผมใส่อันนู้นอันนี้เยอะแยะไปหมดเลยบางทีอะบอกมาเขาผมใช้แค่นี้แค่ดินได้ไหมใช้แค่ ดินใบกำปูได้ไหมใช้แค่ มะพร้าวสับอย่างเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วอย่างที่เคยพูดไปนะว่าวัสดุปลูกหาตามพื้นถิ่นเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่าไม้ชนิดนั้นนะมันชอบลักษณะไหนถ้าเน้นโปร่งๆก็เม็ดหลักก็เป็นมะพร้าวสับแล้วเราก็อาจจะแทรกในส่วนของเพอร์ไลท์ถ้าไม่มีแกบทดแทนได้ถ่านทุบเป็นชิ้นเล็กๆใช้ได้นะครับแล้วก็พวกหินภูเขาไฟก็ได้นะครับหรือ นอกจากถ่านจะมีอะไรอ่ะมีแกบ มีถ่านมีแกบ มีทรายทรายอาจจะหนักหน่อยอาจจะไม่เหมาะสำหรับพวกฟิโลนะก็จะเป็นประมาณนี้มันก็สามารถมาชดเชยกันได้อยู่นะยังไงก็พูดเลยๆไป1 นาทีได้แล้วมั้ง นะฮะโอเคไปละบ๊ายบาย แล้วเจอกัน แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับเพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อยก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่านแล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ